สวัสดีทุกท่านครับ อธิปัตย์บุษบาลครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งรูปแบบของการปลูกองุ่นนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะครับ เช่น อยู่ในเขตชุมชนเมืองนะฮะ อยู่ในบ้านอาจจะหลังบ้านหน้าบ้าน ก็สามารถที่จะ ปลูก ในกระถางได้นะครับ ซึ่งกระถางใบนี้ ผมใช้กระถาง ประมาณหน้ากว้าง สี่สิบ เซนนะครับ โดยโดยประมาณนะผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ นำต้นกล้าต้นพันธุ์เนี่ยองุ่น มาปลูก นะครับ แล้ว นะฮะ เขาก็มี พวงองุ่นมีช่อดอกออกมาด้วย เห็นไหมฮะ อันนี้กำลังสวยเลย นะครับ แล้วต้นต้นนี้ที่ผมเลี้ยงไปนะฮะ ก็ได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับ รวมกระถางด้วยนะ เนี่ยนะฮะ ทีนี้ พอปลูกในกระถางต้นองุ่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นพันไม้เลื้อย นะเราจะต้องทำโครงค้างให้เขานะครับทำค้างให้เขาได้ ได้ไต่ ได้อยู่นะฮะ นี่ครับอย่างเงี้ยอันนี้คือเริ่มต้นอันนี้ผมปลูกได้สองเดือนละ เนี่ยนะครับ สวยไหมฮะ ถ้าอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ ดูแลได้แล้วก็ให้ผลผลิต ให้เราได้ทานได้ด้วยนะครับ หรือบางคนบางท่านนะครับสามารถที่จะทำเป็นแบบค้างเก๋ๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งโซนทางโน้น นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ปลูกในเข่งนะครับ ซึ่งผมเคยนำเสนอมาหลายรอบแล้วนะครับ การปลูกในเข่ง นะฮะ สำหรับต้นนี้ ก็ทำเป็น ค้างวงกลมนะฮะ ต้นนี้เนี่ย ทุกท่านคงจะจำได้ผมเคยนำเสนอไปหลายรอบนะครับ เมื่อปีที่แล้วมันก็ออกลูกออกดอกออกผลเยอะมากนะฮะ ต้นนี้นะครับ เข่งก็ยังเป็นใบเก่านะครับในส่วนของดิน ที่อยู่ในเข่งก็ดินเดิมๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ มีช่วงเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมจะเอาผลผลิตในรอบสองใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน ไม่มีโรงเรือน เชื้อราเข้านะครับราน้ำค้างกิน ผมก็เลยใช้วิธีการตัดคอเลย ตัดคอแล้วก็ให้เขาอะแตกแขนงออกมาใหม่ แล้วผมก็เลี้ยงกิ่งแขนงใหม่ นะฮะ แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่โรงเรือนโรงนี้นะครับไม่ได้โดนฝนไม่ได้โดนน้ำเขาก็สวยนะครับ เนี่ยนะฮะ ใบหนาดีมากนะฮะหลังจากที่ ไม่ต้อง เอ่อได้รับเชื้อราจากราน้ำค้างนะครับ และนี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ครับ ก็มอบเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะฮะ ที่ สามารถที่จะดูแลได้ง่ายๆสำหรับผู้ที่ ไม่มีพื้นที่ในการปลูกนะครับ มีพื้นที่น้อย หรือว่า บริเวณบ้านเนี่ย เป็นพื้นที่ปูนซีเมนต์นะครับเทพื้นหมดเลย ก็สามารถที่จะ เอาเข่งหรือว่าเอากระถางตัวนี้ ไปวางตั้งไว้ได้ แล้วก็สามารถที่จะดูแลองุ่นได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ